안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรากลับมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สื่อแฟชั่นนะครับสื่อจากทางต่างประเทศเนี่ยได้มีการพูดถึงลิซ่าแล้วก็ชุดของลิซ่าในการใส่ทัวร์คอนเสิร์ต Blackpink Born Pink World Tour นั่นเองนะครับได้บอกเอาไว้ว่าเสื้อผ้าในคอนเสิร์ตของ Blackpink Born Pink World Tour ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างดีไซเนอร์แล้วก็แบรนด์มอลนั่นเองนะครับและได้พูดถึงลิซ่าเอาไว้ว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ และเป็นคนที่มีบุคลิกขี้เล่น ต้องมีเสื้อผ้านะครับที่เข้ากับบุคลิกของลิซ่าและก็มีชุดที่ทำให้เพิ่มความเร่าร้อนความเซ็กซี่ของลิซ่าเนี่ยขึ้นมาบนเวทีด้วย ทั้งยิ่งใหญ่กล้าหาญและก็น่าหลงใหลในเวลาเดียวกัน แถมยังบอกต่อด้วยว่าดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทำไม World Tour ครั้งนี้ลิซ่าเนี่ยจะมีแต่ชุดที่ปังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดสีทองเมทัลลิกเอยชุดที่มีความรัดรูปให้เห็นหุ่นปังๆของลิซ่าชุดที่แบบว่าผ่ากลางลำตัวเอยใดๆเอยนะครับชุดที่ประดับประดาไปด้วยเลื่อมมากมายที่วิงวับมากๆเวลาโดนแสงบนเวที ซึ่งเพิ่มความโดดเด่นให้กับลิซ่าเนี่ยเข้าไปอีก และก็ยังมีชุดที่ประดับไปด้วยขนนกนะครับเหมือนลิซ่าเนี่ยเป็นนางฟ้าตัวแม่ แถมยังบอกต่อด้วยว่าในฐานะนักเต้นของ Blackpink ลิซ่านั้นโดดเด่นและเป็นที่สุดแล้วบนเวทีนะครับสมเหตุสมผลมากๆเลย ที่ลิซ่าเนี่ยจะมีเสื้อผ้าปังๆแบบนี้ใส่บนโชว์และก็ส่งเสริมการเคลื่อนไหวของลิซ่าให้น่ามองมากกว่าเดิม ให้สะกดสายตามากกว่าเดิมเวลาที่ลิซ่านั้นทำการแสดงอยู่บนเวที และเจอกับหุ่นที่ปังของลิซ่าพร้อมเพรียวนะครับก็ยิ่งทำให้ชุดเนี่ยดูดีขึ้นไปอีก เป็นแฟชั่นที่กล้าหาญมากๆ และลิซ่าเนี่ยสามารถทำมันออกมาได้ดี ยิ่งเวลาโดนสปอตไลท์ต่างๆเนี่ยปังมากนะครับเหมือนแบบใส่ขึ้นมาเพื่อขโมยสปอตไลท์ทุกอย่างบนเวทีไปส่องที่ลิซ่าคนเดียว เป็นอีกครั้งนะครับที่สื่อจากทางต่างประเทศเนี่ยอวยลิซ่าเกี่ยวกับแฟชั่น แล้วก็ความเปล่งประกายบนเวทีนะครับครั้งนี้เนี่ยถึงกับบอกเลยว่าลิซ่าเวลาอยู่บนเวทีนั้นเหมือนกับขโมยสปอตไลท์ทุกอันเนี่ยส่องเข้ามาที่ตัวเอง มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องละกันนะครับในตอนนี้เป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆของ Blackpink แล้วก็แฟนๆของ member ใน Blackpink เนี่ยเอ๊ะตามๆกันเลยนะครับกับการโพสต์แสดงความยินดีของ Adidas นั่นเองนะครับ Account Adidas Originals นะครับได้มีการโพสต์แสดงความยินดีให้กับ JENNIE จาก Blackpink กับการชนะรางวัลจาก วี เอ็ม เอ Awards นั่นเองนะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็โพสต์รูปของ JENNIE แล้วก็ข้อความ congratulations แต่ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่มีการ congratulations ถึง member คนอื่นๆในวงอีก สาม คนที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นพี่จีซูโรเซ่แล้วก็มักเน่ลิซ่าของเรานั่นเองนะครับ ยังไม่มีเลยทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกเอ๊ะทำไม Adidas ถึงทำแบบนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับสัญญาหรือเปล่านะ สามสาวเนี่ยไม่ได้ต่อสัญญากับทางค่ายไหมมีเพียงเจนนี่คนเดียวเท่านั้นหรือเปล่าที่ต่อสัญญา Adidas ก็เลยโพสต์แสดงความยินดีได้เพียงแค่เจนนี่คนเดียวนะครับหลายๆคนบางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าเอ๊ะหรือว่าอาจจะต้องรอก่อนเดี๋ยว Adidas เนี่ยน่าจะทยอยโพสต์ทีละคนแต่ว่าเวลาเนี่ยก็ห่างกันมาหลายชั่วโมงแล้วทำให้รู้สึกว่า Adidas เนี่ยน่าจะโพสต์แสดงความยินดีเพียงแค่เจนนี่บางส่วนก็มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของสัญญาระหว่าง Adidas กับ member Blackpink หรือเปล่ามีเพียงแค่เจนนี่เท่านั้นที่ต่อสัญญากับ Adidas แต่ว่า member ที่เหลือสามคนนั้นไม่ได้ต่อสัญญากับ Adidas ก็เลยทำได้เพียงแค่โพสต์แสดงความยินดีให้กับเจนนี่คนเดียวเท่านั้นก็กลายเป็นเรื่องที่ในตอนนี้แฟนๆก็งงกันอยู่นะครับว่าเออยังไงกันแน่มันแปลกๆหรือเปล่าจะบอกว่าลืมก็ไม่น่าใช่เพราะ Blackpink เนี่ยไม่น่าจะมี member คนไหนที่ถูกลืมได้แน่นอนแต่ละคนเขาปังมากๆใน way ของตัวเองและก็ได้ร่วมงานกับ Adidas ทั้งสี่คนเลยแต่มาแบบนี้ก็สร้างความเอ๊ะแล้วก็ประหลาดใจให้กับแฟนคลับไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราแวะมาแชร์มาอัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ